พี่ทีเล็ก พี่ทีเล็ก น้องมีคำถาม
มีอะไรเหรอ
ทำไมต้นไม้เล็กๆถึงเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ได้หรอ
ก็ต้นไม้มีรากไง
ทำไมอ่ะ
เพราะต้นไม้มีรากคอยดูดน้ำและอาหาร รากแบ่งบริเวณได้ดังนี้ หนึ่ง หมวกราก หรือ root cap ประกอบไปด้วยเซลล์พารังคีมาหลายชั้นที่ปกคลุมด้วยเนื้อเยื่อเจริญที่ปลายรากที่อ่อนแอไว้ สอง บริเวณเซลล์แบ่งตัวอยู่ถัดจากบริเวณหมวกรากขึ้นไป ประกอบไปด้วยเซลล์ของเนื้อเยื่อเจริญปลายราก เซลล์มีขนาดเล็กมีผนังบาง ในแต่ละเซลล์มีโพรโทพลาซึมเข้มข้นและมีปริมาณมาก เป็นบริเวณที่มีการแบ่งตัวเซลล์แบบไมโทซิส สาม บริเวณเซลล์ยืดตัวตามยาว ประกอบไปด้วยเซลล์รูปยาว ซึ่งเกิดมาจากเซลล์ของเนื้อเยื่อเจริญที่แบ่งตัวแล้วอยู่ในบริเวณที่สูงกว่าบริเวณเนื้อเยื่อเจริญ การที่เซลล์ขยายตัวตามยาวทำให้รากยาวเพิ่มขึ้น สี่ บริเวณเจริญเติบโตเต็มที่อยู่สูงถัดจากบริเวณเซลล์ยืดตัว เซลล์นี้มีการเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว มีการเปลี่ยนแปลงเป็นเนื้อเยื่อถาวรชนิดต่างๆ ภายในของรากเป็นแบบนี้ เอพิเดมิส เป็นเนื้อเยื่อที่อยู่ชั้นนอกสุด มีการเรียงตัวแบบชั้นเดียว แต่เรียงกันมิดชิด เซลล์มีผนังบาง ไม่มีคลอโรพลาสต์ แต่มีแวคิวโอลขนาดใหญ่ บางเซลล์เป็นขนราก เอพิเดมิส มีหน้าที่คอยปกป้องอันตรายให้แก่เนื้อเยื่อที่อยู่ภายในของขนราก เอพิเดมิส ช่วยในการดูดน้ำและแร่ธาตุ และปกป้องไม่ให้น้ำเข้าออกรากมากเกินไป คอร์เทกซ์ อยู่ระหว่าง เอพิเดมิส และสเตล เนื้อเยื่อส่วนนี้ประกอบไปด้วยเซลล์พารังคีมาเป็นส่วนใหญ่ เซลล์เหล่านี้มีผนังบาง อุ้มน้ำได้ดี เซลล์พารังคีมาทำหน้าที่สะสมน้ำและอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ชั้นในสุดของคอร์เทกซ์คือ เอนโดเดอร์มิส เอนโดเดอร์มิส เป็นเซลล์แถวเดียวเหมือนกับ เอพิเดอร์มิส เอนโดเดอร์มิส จะเห็นได้ชัดเจนในรากของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เซลล์ชั้นนี้จะมีอายุมากขึ้น จะมีสารซูเบอรินหรือลิกนินมาเคลือบทำให้มันหนาขึ้น สตีลเป็นชั้นที่อยู่ถัดจาก เอนโดเดอร์มิส เข้าไปในราก สตีลจะแคบกว่า คอร์เทกซ์ สตีลจะประกอบไปด้วยชั้นต่างๆ คือ หนึ่ง พาลิไซเคิล ประกอบไปด้วยเซลล์พารังคีมาเป็นส่วนใหญ่ เรียงตัวเป็นแถวเดียว แต่อาจจะมากกว่าแถวเดียวก็ได้ ชั้นนี้อยู่ด้านนอกสุดของสตีล พาลิไซเคิล พบเฉพาะในรากเท่านั้น สอง วาสคูลาร์บันเดิล ประกอบไปด้วยไซเลมและโฟลเอม ไซเลมมีหน้าที่ลำเลียงน้ำ ส่วนโฟลเอมมีหน้าที่ลำเลียงอาหาร
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วบูก็ประมาณนั้นแหละ
ตอนที่สอง โครงสร้างภายในของราก วัสดุและอุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง สไลด์ถาวรโครงสร้างปลายรากตัดตามยาว สอง ต้นถั่วเขียวและข้าวโพดที่ได้จากการเพาะอายุประมาณ สอง สัปดาห์ สาม กล้องจุลทรรศน์ใช้แสงเชิงประกอบ สี่ สไลด์และกระจกปิดสไลด์ ห้า ใบมีดโกน หก พู่กัน เจ็ด เข็มเขี่ย แปด หลอดหยด เก้า จานเพาะเชื้อ สิบ ทิชชู่ สิบเอ็ด บีกเกอร์ขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตร สิบสอง สีซาฟรานิน ความเข้มข้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือน้ำยาอุทัย สิบสาม น้ำ
สรุปผลการทดลอง รากในพืชใบเลี้ยงคู่และรากในพืชใบเลี้ยงเดี่ยว จะมีความแตกต่างกันคือ รากในพืชใบเลี้ยงคู่จะไม่พบพิษในราก แต่รากในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะพบพิษ และการวางตัวของชั้นสตีลนั้น ใบเลี้ยงเดี่ยวจะมีความเป็นระเบียบมากกว่าในพืชใบเลี้ยงคู่ค่ะ